สวัสดีวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกคนมาทำนายผลล่วงหน้าของหวยไทย ลาว และเวียดนามหรือฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ช่วยในการคำนวณหาผลลัพธ์ที่เราต้องการกัน สำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะไปทำนายผลหวยของฮานอยล่วงหน้าวันที่ สิบเจ็ด นะ กรกฎาคม เรามาติดตามผลก่อนก่อนดีกว่า ตัวนี้เป็นคลิปที่เราทำเอาไว้คลิปที่ผมทำเอาไว้เพื่อทำนายผลของวันที่ สิบหก นี้นะ ทำเอาไว้ล่วงหน้าหนึ่งวัน
สวัสดีวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่
ก็ทำเอาไว้หนึ่งวันล่วงหน้านะ
ทั่ว
ผมสไลด์ ไปที่ท้ายคลิปเลย
สวัสดีครับ
อ่ะ ฝั่งขวามือคือผล ที่เราได้ทำนายไว้ และฝั่งซ้ายมือนี่คือ ผลที่มันออกเนาะ เรามาดู หวยฮานอยรางวัลปกติก่อนแล้วกัน เลขที่ออก ห้าหกหกสองหนึ่ง เรามาดูผลการทำนายของเราดีกว่า ด้วยการทำนายแบบแมทริกซ์ รางวัลปกตินะครับ สองหนึ่ง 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 ไม่มีเลย มีแต่ถูกเลขหนึ่งเลขเดียวเนี่ย เจ็ดหนึ่งเนี่ย นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ใกล้เคียงอะไรเท่าไหร่นะ ส่วนวิธีการคำนวณแบบ frequency เนาะ สองหนึ่งมีไหม ห้าหกหกสองหนึ่ง โอ้ อันนี้ไม่ไม่ใกล้เคียงเลยครับ โอเค เราไปรางวัลถัดไปเลยดีกว่า รางวัลพิเศษ รางวัลพิเศษของหวยฮานอย งวดวันที่ สิบหก เลขที่ออก เก้าศูนย์เจ็ดห้าสี่ ไหนเรามาดูนี่เนี่ย มีไหม เก้าศูนย์เจ็ดห้าสี่ ห้าสี่ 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 ไม่มีเลย การคำนวณแบบ frequency เก้าศูนย์เจ็ด ห้าสี่ อืม ไม่มีเลยนะ <laughs> โอเค ถ้าไม่ถูกก็ไปทำมาหากินกันดีกว่า <laughs> อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปทายผลของ หวยฮานอยงวดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะ ผมจะกดรันโปรแกรม หนึ่ง หวยไทย สอง หวยลาว และ สาม หวยเวียดนามหรือหวยฮานอย เพราะฉะนั้นผมกด สาม เพื่อทำนายผลของหวยฮานอย ผมขอขึ้นไปดูข้างบนนิดนึงนะ นี่ผมได้เซฟสถิติของตัวเลขที่มันออกไปแล้ว นะ ต่อไปผมจะไปที่ตารางสรุปผลเลยแล้วกัน หวยฮานอยมีสองรางวัลนะครับ รางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลปกติและรางวัลพิเศษนะ เรามาดูที่รางวัลปกติก่อนแล้วกัน นะ ด้วยการคำ ด้วยการคำนวณในแบบแมทริกซ์ เราได้เลขสีเขียว ห้า หลัก สิบ ชุด เหมือนทุกครั้งนะครับ และด้วยการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า ห้า หลัก สิบ ชุด เช่นกัน เรียงลำดับจากเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้มากที่สุดลงมาหาน้อยที่สุด ต่อไปเรามาดูผลรางวัลแบบพิเศษกัน ผลรางวัลแบบพิเศษนะ ด้วยการคำนวณในในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว ห้า หลักทั้งหมด สิบ ชุด และด้วยการคำนวณในแบบ frequency เราได้เลขสีฟ้า ห้า หลักทั้งหมด สิบ ชุด เช่นกัน ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ